สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกันอีกแล้วนะคะกับบีม Isuzu Metro ชัยพฤกษ์ค่ะ วันนี้นะคะบีมจะพามาเซตนะคะ ในส่วนของมาตรวัดน้ำมันที่อยู่ในถังนะคะ ว่าเหลือเท่าไหร่สามารถขับขี่ได้เท่าไหร่ตอนนี้เนาะดูคลิปนี้จบพี่ๆทำได้กันแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะว่าวิธีการเซตทำยังไงค่ะ โอเคค่ะ เราเข้ามาสู่ในส่วนของหน้าจอแล้วนะคะ อันดับแรกนะคะ ลูกค้ากดไปที่ปุ่มกลางตัวนี้นะหนึ่งครั้งค่ะ แล้วเราก็เลื่อนปุ่มด้านขวามือ อันนี้ไปเรื่อยๆเลย จนถึงการตั้งค่าค่ะ แล้วก็กดปุ่มกลางนี้หนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นนะคะ ลูกค้าก็กดเข้าไปในส่วนของการตั้งค่ามาตรวัดได้เลย โอเค เราก็กดปุ่มกลางอีกหนึ่งครั้ง จากนั้นเข้ามาที่การปรับแต่งจ้ะ แล้วกดปุ่มกลาง ทีนี้นะคะจะเข้ามาสู่หน้าจอนี้นะคะ เรากดไปที่รายการส่วนบนของหน้าจอค่ะ กดมาเลย โอเค สถานะเดิมนะคะ ตอนนี้ด้านซ้ายมือจะเป็นมาตรวัดระยะทาง ตัวกลางตรงเป็นนาฬิกานะคะ แล้วก็ขวามือเป็นปฏิทินค่ะ เดี๋ยวบีมจะเปลี่ยนนะคะ ให้ด้านขวามือเป็นในส่วนของ
มาตรวัดระยะทางที่เราสามารถวิ่งได้นะคะ
อ่าบีมก็กดปุ่มกลางนี้หนึ่งครั้งค่ะ มันจะเข้ามาที่แสดงผลด้านบนทางซ้าย บีมจะเลือกเป็นปฏิทินดีกว่าเนาะซ้ายมือ โอเค บีมจะกดตัวกลางนี้นะคะ เข้ามาหน้าจอที่สองเป็นแสดงผลมาตรวัดกลางนะคะ จะเข้ามาที่อืมเป็นอุณหภูมิภายนอกรถละกันนะคะ บีมก็กดตัวนี้เพื่อยืนยัน จากนั้นนะคะด้านขวามือ ทีนี้ด้านขวามือเราเลือกมาที่มาตรวัดนะคะ ในส่วนของระยะทางที่สามารถขับได้ค่ะ แล้วกดโอเคไปเลยนะคะ ตัวนี้ตัวกลาง จากนั้นเรากดสิ้นสุดหนึ่งครั้งค่ะ สิ้นสุดไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนถึงในส่วนของหน้าตั้งค่านี้นะ ลูกค้าก็เลื่อนไปเหมือนเดิมเลย เมื่อสักครู่นี้บีมอยู่ในส่วนของทิป บี เนาะอ่า ทีนี้ก็จะขึ้นเลยระยะทางที่สามารถขับได้อยู่ที่ เจ็ดสิบ กิโลเมตรนะคะ
ค่ะ ดูคลิปนี้จบแล้วทำกันได้บ้างไหมเอ่ย ยังไงบีมขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็คลิปถัดไปบีมจะทำอะไรฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ